สบ,บายดีทานผู้สมที่ขรารพทุกท่านมาพบกับข้าพเจ้าคำล่ากับซองลูกล่าสบายดีมื้อนี้จะมาเล่าในหาเลืองนาคก,กับหมาในแต่ก่อนมีนาคสองตัวเป็นเพื่อนกันนาคตัวหนึ่งมันเที่ยวหากินอยู่บ่อน,น้ำเลึกส่วนนาคอีกตัวหนึ่ง มันซอกหากินตามแคมฟังเมื่ออาหารมาได้เท่าใดก็แบ่งปันกันกินอยู่มาเมื่อหนึ่งนาคสองโตช่วยกันจับปลาเพี้ยได้โตหนึ่งแต่โบสามารถแบ่งกันได้เพราะว่าโตใดก็อยากได้ท่อนหัว นาคทั้งสองคิดเทียงกันหึงเติบจึงได้เห็นหมาในตัวหนึ่งย่างกายหมาพวกมันจึงห้องขอให้มาในช่วยแบ่งปันป่าตันั้นมาในตอบว่าโอ้เมื่อพวกเจ้าขอห้องคอยคอยก็จะช่วยแบ่งปันแต่พวกเจ้า ต้องนับถือการตัดสินใจของคอยเดอร์มาในได้ตัดสินว่าผู้ใดหากินตามฟังให้เอาหางส่วนหัวแม่นเอาให้ผู้หากินอยู่บนน้ำเลืกและยังเหลือทอนกลางแม่นให้ผู้ตัดสินเว้าแล้วมาในก็แบ่งป่าตัวนั่น พ้อมทั้งคาบเอาปา่าทอนกลางไปกินยางหน้าตาเสวยนาคทั้งสองหูศึกเสียใจทีโบสามารถแบ่งกันได้สุดท้ายก็ถทึผู้อื่นมาแบ่งเอาของกินแซบแทบที่พวกตนหามมาได้นับแต่นั้นมานาคทั้งสอง บ็ผูผิดเทียงกันอีกจากเอือนิทานเรื่องนี้สอนให้ห่วว่าพวกเขาทุกคนควรมีความสามัคคีกันสำหรับนิทานเรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้หรืออทานานี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด s u b สไคร b e เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าในการเหตุคลิปครั้งต่อไปเนาะ สำหรับเมื่อนี้ซ่องลูกลาสบายดีก็ต้องขอลาไปก่อนพบก,กันใหม่ในโอกาสหน้าสบายดีบ๊ายบายคำเตือนภาพและเสียงนี้สร้างขึ้นโดยซ่องลูกลาสบายดีจึงขอสงวนสิทธิ์ในการที่จะกอปปี้เอาไปเหตุในทางที่ดี อขอขอบใจสำหรับการติดตามและหับสม